สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองจอร์จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ล่ะมันอยู่ไหนวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย fuck you สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้ โอ้โหเอ้ยทำไมไม่ไปล่ะเกมทำไมมันไม่ถึงวะถามจริงเถอะวะ พอนี่เราไม่ถึงล่ะใครโทรมาวะ อะไรไอ้ไก่
โหลครับพี่ชาย
อะไรพี่ชายอะไรไปไอ้ไก่ไอ้ขี้เบียดไอ้กระจอก
เล่นหรือเปล่าครับวันเนี้ย
ไม่เล่นไม่เล่นจะไปไหนก็ไปไป
กลัวเหรอน้องทำไมหรอ
ร้องกลัวฮัลโหลนะบอกตัวเองเถอะว่านะพอทำนิสัยอ่ะพอจะแพ้แล้วก็บิดไปอ่ะจะเป็นยาอ่อน
กลัวหรือเปล่า กลัวหรือเปล่า
เจริญพรเจริญพรตะวันเหรอทำไมมันเป็นแบบนี้วะถามจริงทำไมเกมเวียนทำไม เจริญพรและทำไมไม่ถึงเกมทำไมไม่ถึงวะนี่ทำเกมเป็นจริงเปล่าเนี่ยถามจริงก่อนทำเกมเนี่ยมันได้ลองไม่ได้เองบ้างหรือยังวะถามจริงฮะแล้วทำไมไม่โดนไม่ถึงวะทำไมไม่โดนไม่ถึง เฮ้ย เจริญตอนไหนเกเวได้ และคุกกี้มันผลักได้ไงวะโอ้ยไม่โดนอย่างนี้โกงก็โดนอย่างนี้โกงจริงเลยมาชีวิต โอ้ยทำไมไม่ไปวะปิ้วปิ้วมันก็ปิ้วปิ้วจังวะถามจริงเถอะว่ามันก็ปิ้วปิ้วจังเลย นั่นก็โดดด้านข้างไงด้านหน้าไม่เกาะก็ด้านข้างไงเลยอยู่นู้ อืมเจริญพร อืม อืมเอาเข้าไปอืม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  อืม อะไรความสำเร็จ อืมความสำเร็จความสำเร็จนะความสำเร็จมันอยู่ที่ไหนไม่รู้นะแต่มันไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกนะตอนเนี้ยมันจะอยู่ที่ไหนความสำเร็จมาที่แต่ว่าความสำเร็จเนี่ย เอา ไม่ต้องผ่านไปหรอกเกมมันไม่ต้องผ่านไปหรอกว่าเล่นมาเล่นมาเล่นไปเล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไปอยู่เนี่ยไอเกมเวได้ไอเกมนรกสังมการขอให้เกมขายไม่ออกขอให้เกมไม่ผุดได้เกิดได้ไอเกมเป็นอะไรขอให้เจ๊งทั้งบริษัทเลย